เริ่มมีคนกลุ่มอื่นๆมานะครับ มาบอกว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่าไปเชื่อของทุกอย่างของศาลเจ้าเนี่ยศักดิ์สิทธิ์ครับ ปุงเถ่ากงนี่สุดยอดแล้วแห่งความ ยิ่งใหญ่
ปุงเถ่ากงคือเหรียญที่เฮียมาโชว์ใช่ป่ะ
ใช่ครับนี่ครับ
อ่า
เดี๋ยวโชว์ให้ดูอีกเที่ยวหนึ่ง
อ่ะโชว์ดูอีกเที่ยวหนึ่ง เฮียถ้าใครอยากได้ทำไงอ่ะ
ถ้าอยากได้ให้ไปทำบุญที่ศาลเจ้าได้เลยครับหรือใครไม่มีโอกาสไปก็ มาเอากับผม
อ๋อครับ
นะ มามามาบูชาได้ที่ผมแล้วเงินเหล่านี้ผมก็จะไปช่วยศาลเจ้านะครับ
ปุงเถ่ากง
ปุงเถ่ากงครับ
เปรียบเสมือนกับ ที่เราเข้าใจง่ายๆที่เคยบูชากันคือ
ก็ ครับคือ
ท้าวเวสสุวรรณอะไรนี่เหรอ
อ่าใช่ครับคือคือปุงเถ่ากงเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นอาจารย์ของแปะโรงสี
อ๋อ
นะครับคือแปะโรงสีเนี่ยเขาจะบวงสรวงอะไรทุกครั้งเนี่ย เขาจะต้องอัญเชิญปุงเถ่ากงมาประทับร่างเพื่อบวงสรวงพิธีต่างๆนะครับ
อืม ครับ
นี่ครับเขาเปรียบเทียบเหมือนกับเป็นอาจารย์ของแปะโรงสี
อ๋อมีคนอื่นเคยสร้างไหมเนี่ย
ครับ ยังไม่มีใครสร้างนะเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งเลยของทางศาลเจ้า
โอ้
เป็นเหรียญรุ่นหนึ่ง
แล้วก็เป็นรุ่นรุ่นหนึ่งของเฮียด้วย
ครับ
ต้องบอกว่าเหรียญปุงปุงเถ่ากง
ใช่ปุงเถ่ากง
ปุงเถ่ากงรุ่นหนึ่ง
รุ่นหนึ่งเลยครับศาลเจ้า
ของศาลเจ้า
ครับ
ศาลเจ้าแปะโรงสี
แปะโรงสี
วัดมะขาม
วัดมะขาม
อ๋อมีก๋วยเตี๋ยวอร่อยเนี่ยตรงนั้นอ่ะ
อ่าก๋วยเตี๋ยวอร่อยอ่ะแล้วมีเต้าหู้ทอดนี่สุดยอดเลยครับอ่าลองไปชิมได้
<laughs> อ่า
<laughs> แล้ว
แล้วเรื่องอื่นนะครับเฮียที่เกี่ยวกับประสบการณ์
ประสบการณ์ส่วนมากก็คือเหล่านี้เขาจะมีโชคทาง โชคลาภวาสนาอะไรพวกนี้นะครับ
อืม
ก็คือบางคนเขาก็ จะไปสอบอะไรต่ออะไรให้ขอให้สอบได้ก็เขาจะไปขอกันที่ศาลเจ้า นะครับ
อืม
หรือว่ามีผ้ายันของยันฟ้าประทานพรเนี่ยของศาลเจ้าเนี่ย
ไอ้ที่เป็นชุดใหม่ครับเนี่ย
อันนี้ชุดใหม่ที่ผมสร้างขึ้นมานะครับ สิบแปดกา
สิบแปดตา
ครับ
อ๋อที่เฮียให้สัมภาษณ์เมื่อคราวที่แล้ว
อ่าสิบแปดกาแต่ว่านี่จะย่อขนาดนี้ลงมา
อ๋อ อ๋อ
จีวรเหล่านี้ก็คือถ้าเป็นสีอย่างนี้เป็นจีวรของหลวงพ่ออาคมนะครับ
ของพ่อคงเหรอฮะ
อ่า
เฮียได้อีกแล้วเหรอ
ก็คือผมได้มาทั้งหมดสามผืน
อ๋อครับ
จากอาจารย์หลัก วัดใหญ่โลกนะครับ
อืมครับ แล้วเฮียมาทำสิบแปดยัน
ใช่มาทำเป็นผ้ายันเพื่อให้พี่น้องได้ บูชา เพื่อเป็นสิริมงคลในครอบครัวอะไรนะตั้งแต่ตัวเราเองอะไรพวกนี้นะครับ
โอ้ ครับผม ครับ แล้วมีผ้าอื่นไหมครับ
ผ้าอื่นก็มีนะครับมีทั้งจีวรของหลวงปู่ผาดวัดบ้านขวดแล้วก็หลวงปู่ดุล แล้วก็มีหลวงปู่หงที่ผมได้สะสมจีวรท่านไว้
หลวงปู่หงที่สุรินทร์
ที่ สุรินทร์นะครับ
โอ้โหนี่ลูกศิษย์ตรงๆเลย
วัดเพชรบุรี สายตรงเลยครับ
นอกจากจะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่หมุนแล้วนะ
อ่ะ
อ่า
แล้วก็มีทั้งหลวงปู่ผาดเนี่ยผมไป ก็คือเข้าหาหมดแล้วครับ
อ๋อ
ได้จีวรท่านมาสะสมไว้เยอะเพื่อเป็นสิริมงคล
เรียกว่าเป็นคนใจบุญอ่ะ
ครับก็คือช่วยวัดช่วยวาแล้วก็ศาลเจ้าอะไรพวกนี้นะครับ
สร้างโบสถ์สร้างวัด เยอะบอกผู้ชมนิดหนึ่งถามผมมาเยอะเหมือนกันบูชายังไง
อ๋อก็คือเรามีกาหนึ่งพกติดตัวไว้
อ่า
นะครับอ่าแล้วก็พวกสิบแปดกาหรือสิบกาอะไรต่างๆหรือแปดกาเนี่ยให้ตั้งอยู่ในบ้าน นะครับ
อ๋อต่างกัน
ต่างกันครับ
ถ้าสิบแปดกา
ก็คือจะครอบคลุมทุกอย่างใช่ใช่
สิบแปดยันเนี่ยนะอ๋อจะครอบคลุมทุกอย่าง
ครอบคลุมทุกอย่างเลย
เอาไว้ในบ้าน
เอาไว้ในบ้านบูชาในบ้านเพื่อเป็น
กันได้หมด
ถัดเป็นโชคลาภกัน ได้ทุกอย่างของคุณไสยดำอะไรพวกนี้
ผู้ผีปีศาจ
พูดผีปีศาจโอ้โหแน่นอนเลยครับกันได้ครับ
อ๋อนอกจากการแล้วยังเสริมเป็นสิริมงคลด้วย
เป็นสิริมงคลในบ้านให้โชคให้ลาภ
อ๋อ
ให้ต่างๆให้คนในบ้านเจริญรุ่งเรืองนะครับ
อ๋อถ้าเป็นชุดเล็กให้พับใส่กระเป๋า
ให้พับใส่กระเป๋าไว้ผืนเดียว
เหมือนที่อ่า
ครับ
นะครับ แล้วเป็นพยานของหลวงพ่ออาคมด้วยนะ
เป็นเป็นเป็นจีวร
อ๋อเป็นจีวรด้วยจีวรพ่ออาคมด้วย
จีวรของหลวงพ่ออาคม พระจีวรหลวงพ่ออาคมนี่มีความศักดิ์สิทธิ์
นี่ลูกศิษย์สายตรงเลยนะอ่า
ครับ เราเรามีของดีก็แบ่งกันใช้
อ่าครับ